มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด้อมส้มเป็นใคร เสรีพิศุทธ์ไม่กลัวด้อมส้ม ลั่น แค่เด็กวานซืน ฉะพิธา พังเพราะด้อมส้ม ภายหลังการประชุมร่วมกันของรัฐสภาซึ่งมีผลโหวตลงคะแนน สามร้อยเก้าสิบห้า เสียง ที่เห็นว่าชื่อของนายพิธาไม่สามารถนำกลับมาโหวตรอบที่สองได้เป็นเสียงของอดีตพรรคร่วมรัฐบาลเดิมที่ลงมติไปในทิศทางเดียวกันได้แก่พรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา พรรคชาติพัฒนากล้า พรรคครูไทยเพื่อประชาชน พรรคท้องที่ไทย พรรคประชาธิปไตยใหม่ ที่ลงคะแนนไม่มีแตกแถวยกเว้นนายชวนหลีกภัยแล้วก็นายบัญญัติบรรทัดฐาน สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ที่ลงมติงดออกเสียง ส่วนฝ่ายที่ลงคะแนน สามร้อยสิบเจ็ด เสียง ว่าชื่อของนายพิธาสามารถนำกลับมาโหวตรอบที่สองได้ยังคงเป็นเสียงของ แปด พรรคร่วมรัฐบาล ที่ลงมติไปในทิศทางเดียวกันได้แก่พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคพลังสังคมใหม่ พรรคเป็นธรรม ยกเว้นพรรคเสรีรวมไทย คือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยที่ไม่ปรากฏมาลงมติใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้ชื่อของ แปด พรรคร่วมรัฐบาลจากเดิมตอนโหวตในยกรอบแรกนั้น มีเสียงสนับสนุน สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง แต่รอบนี้ได้ สามร้อยสิบเจ็ด เสียง หายไป เจ็ด เสียงนะคะ ได้แก่นายวันชัยสอนสิริ พลตำรวจเอกจรุงวิทย์ ภูมิมา นายอัมพลจินดาวัฒนา นายพีรศักดิ์พอจิต นายสุรเดช จิรัตติเจริญ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท แล้วก็นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ ล่าสุดทางด้านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทได้มีการสัมภาษณ์กับทางช่อง พี พี ที วี และก้าวไกล เสียสละถอนตัวเปิดทางเพื่อไทยเป็นอิสระจัดตั้งรัฐบาล ฉะพิธาพังเพราะเชื่อด้อมส้ม โดยช่วงหนึ่งเผยว่าด้อมส้มเป็นใครตอบผมซิ พวกนี้มันมีความรู้แค่ไหนเป็นเด็กวานซืนอายุ สิบแปด สมองยังไม่มีเลย จะไปปิดสภายังไม่รู้จะเอากำลังไปปิดล้อมเลย ทุเรศ ไม่มีใครกลัวมันหรอกพิธาเป็นแบบนี้ไง ก้าวไกลก็เลยเป็นแบบนี้ มันถึงพังเพราะเชื่อไอ้ด้อมส้ม พิธาคะแนนเสียงไม่พอ จึงไปติดต่อชาติพัฒนากล้า แต่ก็ปิดกั้นไปเชื่อด้อมส้ม เข้าใจเขาเลือกมาก็ขอบคุณเขาก็พอแล้ว เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด อย่าไปตกเป็นเครื่องมือของใคร จะทำการใหญ่ต้องใจเย็นๆ เสรีพิศุทธ์ไม่กลัวด้อมส้ม ลั่น แค่เด็กวานซืน ฉะพิธา พังเพราะด้อมส้ม ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ